ตกลงคำว่าขิงมันแปลว่าอะไร หลายชั้นหน่อยนะหนึ่งขิงเนี่ยมาจากคำว่าซุยขี้ขิง หลายคนงงซุยขี้ขิงคืออะไร เกิดมาไม่เคยได้ยิน ซุยขี้ขิงผวนมาอีกครั้งจากคำว่าสิงขี้คุย ดังนั้นคำว่าสิงขี้คุยก็คือหมายความว่าโอ้โหไอ้นี่มันขี้คุยเก่งเว้ย ไปที่ไหนมันนั่งปั๊บมันขี้คุยมันโม้มันอวดเรื่องตัวเองตลอด สิงขี้คุยก็คือขี้อวด สิงขี้คุย ซุยขี้ขิง แล้วค่อยกลายเป็นขิง เอ้ย ที่มามันจริงหรือเปล่า เอาอย่างนี้นะ จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรที่เป็นหลักฐานยืนยันหรอกว่ามันมีที่มาแบบนี้ แต่มันเชื่อได้ว่ามันมีที่มาแบบนี้ แล้วย้ำแบบนี้นะ ภาษาเนี้ยใช้กันในโลกออนไลน์ ใช้กันในโปรแกรมแชทแอปพลิเคชันต่างๆเท่านั้น เด็กๆน้องๆหนูๆทั้งหลายดูอาดูลุงอยู่อ่ะ อย่าไปเขียนคำตอบแบบนี้ลงไป ในกระดาษคำตอบแล้วส่งให้ครูนะลูกนะ ไอ้ประเภทที่ว่าโหยครูอย่ามาขิงอย่างเงี้ย เขียนไปครูเขาไม่ให้คะแนนนะลูก ถ้าจะใช้กันบนโลกอินเทอร์เน็ตก็ใช้กันบนโลกอินเทอร์เน็ต แต่ภาษาอย่างเป็นทางการที่ถูกต้องก็ควรจะรู้และใช้ให้เป็นด้วยครับ